ขยะในห้องไหนก่อน
สวัสดีพี่น้อง พ้อๆกับเฮาเนาะ เจ๊สายแดก มื้อลมหนาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีโอกาสฤกษ์งามยามดี สามพ่อลูก เอ้า อีหยังก็เฮ้ยนะ มันสิไปไสรถคัน
เฮ้ยมันสิมา
สิมาเซอร์ไพรส์ลูกสาวหยังละเบิ่งพี่น้องเอ้ย ลูกสาวบ่ได้เข้าโรงเรียน มื้อนี้วันจันทร์ จักนายครูเพิ่นไปรวมทางใด
ข้อยไห้แล้ว
แต่ว่าลูกชายน่ะเพิ่นเข้าโรงเรียน
แม่ข้อยไห้แล้ว
สิมาเซอร์ไพรส์ลูกสาวก่อนมื้อนี้ ส่วนลูกชายสิเซอร์ไพรส์นำหลังเลย รอขายข้าวซะก่อนพี่น้อง เอา เจ้าสิมาจอดหยังในนี่นะ ฮอดตลาดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง สวัสดีป้าลุงเด้อลูก
สวัสดีป้าลุง
ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ
มันเกิดนะ
สาวเจ้าหลับเจ้าหูเด็กอยู่เนาะ
บ่ นี่หั้นน่ะ เขาเขียนกันอยู่ เจาะหูเด็ก
เงินนะ
แม่นนี่เขียนอยู่
โดย โดย ถามเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้บอกพี่น้อง ไปหาเงินปะ
แล้วบ่เจาะ
<laughs> ใส่เงินก่อน เพิ่นว่าคันเฮาสิใส่คำเลย ย้านมันบ่ดีเขาเจ้าว่า นี่ค่ะ รับบ้องหู แหน่ รับบ้องหูพี่น้อง
บ่เจ็บดอก เพิ่นใส่ยามึนอยู่แป๊บเดียว
อันบ้องละใส่เงินเลยบ่ เออ ใส่ต่างบ้องเลย บัดมันดีเฮาจั่งอันอยากใส่หยังก็ได้เนาะ
จะได้จับเอาลูก
นบเอาติลูก
ผู้ละพัน
ว่าสิเซอร์ไพรส์ลูกสาวซื้อคำใส่ ต้องบ้องซะก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจั่งไปซื้อไปเมี้ยนเลยคำ
ฝ่ายก็ให้มันได้ใส่เถอะ
<laughs>
อันนี้ก็จะสิยิงอันนี้คนน่ะ โอ้ย แนมดูมันใส่มันให้บ่ได้เจ็บได้
ต้องผู้พ่อก็โอ้ย อ่อแอ
เบิ่งนี่เก่งๆแน่น่ะ เห็นบ่นี่ นั่นน่ะ
ยังสิเจาะคือกันบ่
บ่ได้ นี่บ่มี อยากเจาะให้
อยากเจาะ อันนี้กาลายมือแล้ว ว้าว
ยันได้อันเบื้องเดียวอยู่
เอาขึ้นติผมนะลูก
เก่งขนาดนั้นน่ะ จังว่าก็ได้ได้ร้อย เฮ็ดอยู่บ่ร้อยน่ะ แต่เบิ่งเด้อน่ะ
อย่าให้ได้เบื้องเดียวเด้อ ได้กิ่งเดียวเมื่อ
เอ้ย ได้กิ่งเดียวก็บ่งามเลย สองแล้วเว้ย
อันข้อยว่าสิไปฮ้านขายคำแล้วเจาะ แล้วเขาเจ้าบ่ได้รับ เขาเจ้าบ่รับเจาะ เพราะว่า คันเฮาเจาะมันดีจั่งใส่คำหั้นนะ เฮาบ่จัก <laughs> ต้องไปซื้อไว้ เอาสีสูงๆหน่อยเด้อสาว เอาต่ำแล้วย้านแบบว่าเพิ่นเฒ่าแล้วย้าน เออ
โอ้ ไปเผื่อ
เพิ่นบ่เห็นหูเด็กน้อยผู้หนึ่งน่ะ เขาเจาะมิ่นๆน่ะ
นี่นะ นี่เขาเจาะระหว่างกลาง
เขาเจาะหูจัก
หูอีเปิ้ล
เอาสูงหลายมันกระโดดเลยเวลาใส่ตา
อย่าตีงเด้อ อยู่ดีๆ
เออ เอาเยอะเลยยิงเยอะ
นั่น
ยิงเยอะมันดีน่ะ
คือกินเค้กบ่
เจ็บเยอะเลย
เจ็บบ่ลอย
น่ะน่ะ
บ่เจ็บโอ้ บ่
จะได้ใส่งามได้ค่ะเนี่ย
อีลอยก็สิเอาบ่
สมอยากได้เลย
เอาเยอะลูก
บ่
ว้าวอยู่เบิดคืนอยู่เพิ่มคืนยังบ่ได้นอน
<laughs> แล้วไปแล้วซื้อต่างเลยซื้อก็เมื่อไหวเลยจะบ่ได้มาหลายเทื่อ เจ็บอยู่บ่เลือดบ่ได้ออกบ่สาว
บ่สิออก
โอ้ย เย็น
บ่บายมัน
อย่าบายอย่าบายมือบ่ล้างเชื้อโรคสิเข้าบาดฮะ ใส่เบิ่งหันมาดู โอ้งามเฮ้ย
ยามหนาวมันอยากเจ็บในจักหน่อย
ยามร้อนพัดบ่ได้มา
หักเจ็บแป๊บเดียวแล้ว30 นาทีมันก็เซา
ยามหนาวเช้าไว้บ่เด้อ
มันมึน
มันเป็นเจ็บมันเจ็บกว่าเก่าแล้วตอนบอกมันหนาวเลยมัน
เออมันอันนั้นเนาะมันสะบั้น
เจ็บอยู่
เจ็บอยู่หน่อยหนึ่งสมุดกัด
เจ็บอยู่ สมอยากได้เห็นได้
อดได้ทำอย่างงาม
อดเอา
มือเฮือนพุทธ
พ่อเพิ่นแฮงเต็กแล้วอุ้ยเป็นสาวจังเอาอีหลาอยู่อะลูกเด้ ตื่นเสียงตึบหั่นติ
ตกใจเสียงมัน ยังมันดัง
เสี่ยวเพิ่นจักไปทางใดซ้ำบ่บอกซ้ำอีน้อยๆน่ะ
เอ้าย่านบ่
ได้บัดอย่าติงติลูกนึ่งไปนึ่งไป <coughs> แล้วบ่บัดนี้อู้เบิ่งหาลูกเบิ่งเบิ่ง
บ่ได้เจ็บยอดอะไรได้เจ็บยอดเล็ก
อืม อืม จักพันสาว 30,000 กีบบ่ฮอด100 บาทพี่น้องเอ้ย
ไม่หา
อ้าวเยแวน
เออ ไปจังได บ่มาจอหู
ไผ
โอ้ของอาหนาตามันจัก
สนัดบรรณากับน้องสาวเพิ่น โอ้ยงามเฮ้ย
นี่
เสียอายุคำนะ ฮะ บ่
มันบ่อยากได้มันอยากได้อันนั้นเว้าเท่าใดมา
บ่เอาบ่ลูก ฮะ
เท่าใดอันนี้น่ะ
30,000
ใจ
โดย หูแดง อันนี้น่ะเป็นเงินเหรอวะสาวหรือว่าหยัง โอ้ต่างสแตนเลสโดย
ไป
ไป
คือบ่หา
อันน้อยๆนะล้มหูขนาดเท่าใดบ่
หาหุ่นตัวนี้จะได้จะหุ่นสองหุ่นสามหุ่น จะได้น้อยๆสองหุ่นสามหุ่นน่ะบ่
เออเดี๋ยวเนาะ
เบิ่งเด้อซ้ำต้นนี้
สองหุ่นมีแต่คำหน้าห้านอันนี้หาหุ่น
เออ
หน้าห้านน่ะมีสองหุ่น
เออคำหน้าร้าน
แม่นอันนี้สองหุน หุนหนึ่ง700สองหุน1,300
น้อยโพดเนาะ คันส่ำตัวนี้เด้คือกันบ่
ตัวนี้หาหุนแม่น
คือกัน หาหุ้นนะเท่าใด
หาหุน2,800ตัวนี้
2,800
หรือเจ้าสิเอาสามหุนบ่
โอ้
อยากได้โจยี่
ตัวใด
ตัวย่อยบ่เด็กน้อยมักย่อยๆ
มันมักย้อยนะ
ย่อยแล้วดึงกันแล่นหยอกกัน
28เท่านั้น
สิล้มบ่ล่ะ
เอาอยู่บ่ล่ะ
หูต้อง
เอา
เอา
หูดีจักสี่หามื้อจั่ง
กาหัวใจ
เกาหัวใจ
ใส่
ใช้กับหัวใจ
ไปเลือกเอาเองเขาไปเลือกมัน
เนาะ
อุ้ยสิเอาย่อยนะ
เออเอาย้อยมันอยากได้ย้อย
สิบ่ดึงกันติลูก
บ่
หึ
เด็กน้อยซะแล้วก็ใส่แนวนี้ก็บ่เห็นขาดได้
ดึงเนาะ
เบิ่ง
บ่แม่นสิใส่เป็นหลิน ใส่เป็นหลินมันก็ห่วยระวังยากแล้วเด็กน้อย
เกาหัวใจเราสิเอาเกาหัวใจนี่บ่ เท่าไรตัวนี้นะ
2,800
รูดได้อยู่บ่
รุดให้หาหุนราคาขาย
อืม
อ้าว
สวัสดีเจ้า
จอแล้ว
2,800
จิบๆเพิ่นว่าจอ
มื้อนี้เซอร์ไพรส์ลูกสาวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวลูกชายน่ะสิรอขายข้าวซะก่อนจั่งสิเซอร์ไพรส์ให้ยังบ่มีเงินพี่น้องเอ้ยลูกชายเอานำหลังเนาะ <laughs> เอาสาว
โอ้ยเว้าไปเขาก็บ่เชื่อดอกเขาว่าได้
บ่เชื่อบ่เชื่อเว้าให้เชื่อยังบ่เชื่อเลยพี่น้อง ยับมายับมาใกล้ๆงามบ่คะงามบ่คะ
เว้าให้พี่น้องเชื่อเพิ่นก็บ่เชื่อดอก
โดย
น้ำตาบ่ ตกจักเม็ดเลยพี่น้อง
เก่งสมอยากได้เด้น้ำลายอยู่3
เก่ง
เดือนแหละ ไป
ยิ้มงามๆดูเขาอยากได้ต่างนะ
เบิ่ง ตลาดก่อนพี่น้อง จะเอาเมื่อสลองยังกันเราเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาจักโล
โล22บ่ข้อยอยากได้ตัวใหญ่ๆ
เอา
ยังไงบ่
เออ เอาตัวใหญ่ๆสุดเลยเบิ่งมันจักโลเบิ่งดูตัวหนึ่ง เราสิเอาจัก2 โลอุ๊ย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 หนาวๆไปแฮ่งมาอาบน้ำให้กัน
เฮ็ดกะนาว มาดู
นี่ปลาดุกลูก แม่ค้าก็ขี้ง้อจกคือกันแหละเนาะ <laughs> เสิร์ฟน้ำเข้ามามื้อเช้านี่กานี่มือน่ะจนสิหัก
กิน
ยัง
มันเย็นกะดอกกะเดี้ย
ตอนเช้าให้บ่อยากจับสับ
โว้ย ขี้คร้านฮอดอยากลุก
เบิ่งเบิ่ง ลบเลยทิน
ถอยมาพี่ลูกถอยเข้ามาพี่
ล่อเพิ่นมา
พี่ๆถอยเข้า
บอกพี่
2 โล เอา2 โล
น้ำออกน้ำออก
ลองดู ถอยมาพี่ลูก
จับ มาเลย
เอาเลย2 โล4 โลละ22จักกีบบัดนี้ 54,000 นะ หิ้วเอา
มันหมดเต็มมือ
โต 54,000 100 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย แป๊บ
180
ไป ออกบาดนี้ ออกรถก่อนบาดนี้พี่น้อง สิไปไสต่ออีก ยังบ่ทันเมือเด้อพี่น้อง สินั่งรถไปซื้ออันนี้ก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอเบิ่งว่าไปซื้อหยังเนาะ มาเริ่มเทิมเลยล่ะ
เจ็บหูเด้
มันบ่มีไฟแดงพี่น้อง ต้องรอ ต้องงวก โอ้ย คอก็สิเคล็ดพุ้นล่ะ
ไฟเขียวอย่างเดียว
โอ้ รถหลายขนาดเลย
เขียนบอกไว้อยู่
เห็นอยู่ ขอบใจเด้อครับ <laughs> เราเปิดเพลงค่ะ สั่งให้เราปิดเพลง อันข้อยอยากได้แต่กระโตมันกับน้ำจิ้มนะ ผักนะข้อยบ่เอา
โอ้
เจ้าสิ
ข้อยไล่ให้เจ้าโต 25 เลยก็ได้นี่ เอาจักโต
โตใหญ่ๆ โลดนะ บ่มีเนาะ
โตใหญ่ๆ แบบว่า
บ่ฮอดละสุก
โลนะ ใหญ่ๆ นะ อันนี้มันก็ฮอดแต่โตละ 30 ถ้ามันใหญ่กว่านี้มันโตละ 40 ค่ะ
เออ คันมีแต่ปลากับน้ำจิ้มนะ โตละ 25
บ่ น้ำจิ้ม 5,000 เป็น 30 เพราะว่าคันเฮาบ่เอา มีแต่ปลาน่ะ ข้อยไล่เลย 25 เบิด
เอาหม่องเด้อ 30 ทั้งน้ำจิ้ม 30
หกโตทั้งตัวนี้ มันสุกแล้วมีหกโต นี่
เอาสามโตก็แล้วกัน
สามโตเนาะ
โดย
สามโต
น้ำจิ้มนำ
น้ำจิ้มก็เอาสามอันเลยนี่
โดย
พอดีเป็น 90,000
โดย
คือบ่เอาน้ำจิ้มเป็นหกอันกับข่อยได้เงินเจ้าแสน
<laughs> แม่ค้าก็ได้
<laughs> หลาย
เอาก็เอา
นะ
ลูกชายบ่นั่นน่ะ ลูกชายบ่ เฮาคือบ่เคยเห็น เออ ของเขานะ เฮาบ่เคยเห็นเนาะ
เราเห็นนะ
เออ เฮ็ดนาอีก ตาย
มีไฮ่มีนาเป็นคนขยัน งัวควายเป็นฝูงบักใหญ่
อันนี้ฮ้านประจำเฮาพี่น้อง ฮ้านประจำ
นี่จากวัดใหญ่ลงมาประมาณ 30 เมตร นับเอาแต่แจวัดได้บ่ นับแต่ประตู
<laughs>
นับแต่ประตูวัดมาไกลแท้
โดย หนาวโพดโพเนาะ
ลูกค้าว่า เอ้า คือไปเขียนป้ายว่าไกลมา 30 เมตร จะมาคือไกลเติบ เอา เฮานับแต่แจวัดมานี่เด้ เอานับเอาแล้วแต่
<laughs>
นับแต่ประตูมันก็ไกล
เพราะว่าในเมืองปากซ่องเนี่ยบ่แม่นมีแต่ฮ้านเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ย่านแม่นนั่นแหละ มีแต่ฮ้านเพิ่นนี่แหละ ฮ้านเดียว ปลาเผาเนาะ มาตั้งอยู่พี้ก็นำมาซื้อพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็โล่งดีพี่น้อง สะดวกสบายดีเนาะ ອັນນີ້ເຮືອນເຈົ້າໂລດບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ເຮືອນນ້ອງສາວ.
ຂ້ອຍນຶກວ່າເຮືອນເຈົ້າໃນຫັ້ນ ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ຂ້ອຍເຊົ່າຢູ່ນັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮັດເອງນີ້ແຫຼະ ຂອງແຂງ. ໄປ ເດ້ ຢູ່ໃນບ່ອນໝານ້ອຍເຮັດນະ ໝານ້ອຍຍັງໜາຢູ່ເດ້.
ໄກຈາກຕະຫຼາດບ່ອນເຮົາຊື້ຂອງລົງມາຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ ປະມານ 50-60 ພຸ້ນແຫຼະ 50-60 ອີ່ຫຍັງແມັດຊະບໍ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ຖ່ານເຂົາເຈົ້າໄດ້ໃຈເນາະ. ຫຼ້າຊິກິນຢູ່ບໍ່? ຮະ? ກິນຢູ່ບໍ່? ໂອ້ຍ ລົມແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຢັນແຮງເນາະ ບໍ່ແມ່ນເຢັນສະບາຍທຳມະດາ.
ເຕັມ <laughs> ເຢັນແຮງ.
ເຢັນສະບາຍ.
100,000 ເນາະ.
ພໍດີຈ້າ ຂ້ອຍຊື້ມາໜຶ່ງ ຈັ່ງ ເພາະວ່າຄັນເຈົ້າໄດ້ຫ້າອັນເນາະ ອັນນີ້ 75 ໄດ້ຫ້າອັນ ຂ້ອຍໃຫ້ຫົກອັນ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ <laughs> ແມ່ຄ້າໃຈດີ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນລົດເມືອບັດ ມາແວ່ຊື້ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານມັນບໍ່ພໍກິນກັນ ປາໄປເຜົາໄປໜຶ້ງໝາກນາວອີກເນາະ. 46,000 ຢູ່ໃນບ້ານໂນນສະພູແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບ້ານແມ່ຍ່າຂອງເຮົາເອງເນາະ. ອະໄລ ເປີດປະຕູໄວ້ຫຍັງນະເຮີ້ຍ? ຕະຫຼາດນ້ອຍມີທຸກ ມີປະຈຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃນບ້ານໂນນສະພູ. ນ້ອງລາຢູ່ໃນລົດນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກະຊິຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ລູກກັບຜົວກິນນຳ ເພິ່ນບໍ່ໄປກິນນຳກະໄດ້ ກະຊິເອົາໄປສູ່ທີມງານເຮົາກິນຢູ່ໂນນສູງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ. ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີ.